บอกไม่ฟังนะเจ้าดี้นะ เวลาแม่พูดไม่ฟังนะ ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย กินของเข้าไปมันไม่ย่อยเข้าใจไหม2 วันก่อนแม่ก็ไม่ได้นอน เสียงไม่มีเลย ไม่มีเห่าไม่มีอะไรเลย คิดว่าม้อยกระแตแล้ว อมไว้ทำไมในปาก เอาออกมาที่ล่ะ รู้เรื่องบ้างสิ อันไหนที่มันอันตราย มันไม่ย่อย กว่าจะหาย โอ้ย2 วันนอนม้อยกระแตไม่มีเสียงเลยอ่ะ ฟังกันบ้างสิลูก เจ็บป่วยมามันยุ่งนะ มันทรมานนะ ทั้งดี้ทั้งแม่เฝ้ากันอยู่อย่างนั้นน่ะ เนี่ยในปากเนี่ย ในปากเนี่ย ในปากเนี่ยอมอะไรอีกไว้ไม่รู้เนี่ยไม่ยอมให้เนี่ย ไม้หวดจะดีไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย อยู่ในปากนะ นั่นอมไว้นะ พูดไม่ฟัง น้องดี้พูดไม่ฟัง น่ะน่ะ อมอะไรไว้ในปากไม่รู้นั่นน่ะ แหวแหวอยู่นั่นน่ะ คายออกมาที่ล่ะ คายออกมา เจ็บป่วยมาไม่ได้นอนกันนอน อุ้มกันอยู่อย่างนั้นน่ะ แล้วไปหาหมอก็กลัว ก็วัดไข้ก็กลัว สั่นไม่ยอมให้ความร่วมมือกับหมอ ดี้เด็กมากเลย แล้วเวลาแม่พูดดี้ต้องฟัง เพื่อตัวดี้เองเข้าใจไหมครับ แม่ก็ยุ่งหน้าร้านแม่ต้องขายของ ดูสิคะ อยู่ในปากนั่นนะอมไว้นั่นนะไม่รู้อะไร นั่นนะไม่ยอมปล่อยเลย แล้วมันก็อืดทีนี้ไม่ยอมถ่าย เพิ่งจะหายนะเนี่ย ให้กินโยเกิร์ตไป อันนี้ให้กินอาหารเม็ดอย่างเดียว จะอมไว้อย่างนั้นตลอดใช่ไหม ตกลงไม่เอามันออกมาใช่ไหม ฮะ พูดแล้วทำมางอน เอาออกมาดิ นั่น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 ดูสิ นี่ อยู่ในปากน่ะ เห็นไหม เอาออกมาให้แม่ ขอ แม่ขอมา เอามา เอามาให้แม่ เฮ้ เจ้าดีนี่ บอกไม่รู้เรื่องนะเจ้าดีนี่นะ นี่ปากงับไม่ลงเลยนะ อมอะไรไว้ไม่รู้นะ นั่นน่ะ มันอร่อยหรือไง หรือยังไง ฟังสิ มีหูนี่ มีหูนี่ไว้ฟัง หูนี่เอาไว้ฟังเวลาแม่บอกเนี่ย แม่บอกแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นน่ะ ให้จำ อะไรที่มันไม่ย่อยอย่ากินเข้าไป เจ็บป่วยมาไม่ได้นอนกันละ เดี๋ยวห้องพ่อละ ห้องดี้ละ เฮ้ย ฟังแม่บ้างสิดี แล้วเมื่อไหร่จะคาย เฮ้ เมื่อไหร่จะคาย นู่นอ้าปากจ้องหวังไว้นู่นน่ะไม่รู้อมอะไรนะนะนะ มันคืออะไรเนี่ย แล้วไม่ยอมคายด้วย เดี๋ยวค่ะหาวิธีก่อนหาวิธีเอาอะไรมา เปลี่ยนก่อนจะได้คาย โอ้ดีนี่จริงๆนะ เดี๋ยวหาวิธีเอาอะไรล่อก่อน โอเคนะคะ เจ้าดี้แสนซน นอนฟังนะ แต่หูทวนลมเนี่ยหูเนี่ยหูเนี่ย หูน้อยๆเนี่ย ทวนลมเนี่ยไม่ฟังแม่เนี่ย ไม่ไปไหนด้วย นอนกัดคาปากอย่างนั้นน่ะ